ในเรื่องรับบทเป็นสารวัตรพุทธ สารวัตรพุทธเนี่ยก็ค่อนข้างจะทำอะไรที่มันมีเทาๆบ้าง มีนอกลู่นอกทางบ้างกับที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
แต่เวลาของเรามันไม่เท่ากันอะ ก็เวลาที่เรามีให้กัน3คนพ่อแม่ลูกไง มันเท่ากับเวลางานของพุทธไหมล่ะ
ก็ตัวละครผิงนะคะ ก็จะเป็นผู้หญิงที่มีเรื่องราวความลับในอดีต
พิง เป็นไรปะวะ ไม่มีอะไร
ไม่เคยบอกกับสามีเขานะคะ
ไปกลับบ้าน
ตอนที่รู้ว่าเป็นพี่ดิวเล่นนะคะ ก็อยากเล่นเลย กว่าจะได้ทำงานด้วยกันจริงๆเนี่ยก็ เข้าวงการมาแล้ว 20 กว่าปี ถ้าคนไทยก็จะบอกว่าพี่ดิวปิ๊กมากอะไรอย่างเงี้ย
ในเรื่องเรียกเป็นสามีภรรยากัน ต้องมาทะเลาะกันอย่างเดียวเลย
เรื่องมันก็จะเริ่มจากวันที่มันจะมีใครบางคนเข้ามาปลุกความทรงจำของผิงให้กลับมาอีกครั้งนะคะ เหมือนมันถึงเวลา ยากทุกฉาก ยากมาก
ปกติถ้ามันเป็นเรื่องที่แบบเกี่ยวข้องกับความเชื่ออะไรมากๆผมไม่ค่อยรับไม่ใช่ว่าเล่นไม่ได้แต่ว่าเรื่องนี้ไอ้ตัวสารวัตรพุทธเนี่ยมันอยู่ในจุดของตัวแทนคนดูที่ ไม่เชื่อ
มันเป็นเวรเป็นกรรม
เวรกรรมบ้าบออะไรกันอีกนี่ประสาทหรือเปล่าคิดแต่เรื่องเวรเรื่องกรรมเนี่ยทำอยู่เนี่ยเวรกรรม
ความเชื่อในเรื่องการกลับชาติมาเกิด
ฝากบอกพิงด้วยนะ ว่าเพิ่งกลับมาเกิดใหม่แล้ว
เก็บงำความรู้สึกไว้ในจิตใจมันก็เป็นเรื่องของจิตใต้สำนึกไอ้ตัวนี้ ไม่เกี่ยวไม่เอาไม่ใช่เชื่อตัวเอง
มันจะเป็นหนังที่พูดถึงเรื่อง ความเชื่อแล้วก็เรื่องของพลังงานในสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะคะตอนครั้งแรกที่อ่านก็เลยรู้สึกว่า มันน่าสนใจสำหรับเราเลย
มันเหมือน เราสองคนอยู่กันคนละโลก
มันจะมีความวิทยาศาสตร์มีความจิตวิทยาอย่างเงี้ยค่ะ มัน spoil ไม่ได้อะมันพูดยากอะ
สารวัตร เมียกับลูกคุณกำลังมีเคราะห์
ต่อให้แบบ ร่างกายเราไม่อยู่แล้วอะแต่มันก็ยังมีอะไรบางอย่างที่มันแบบเป็นพลังงานที่มันยังหลงเหลืออยู่อะค่ะ โดนัทเชื่อว่าพลังงานนั้นมันมีอยู่จริงอะแต่ว่า เราจะเห็นหรือว่า มีประสบการณ์ร่วมกับมัน ยังไงในรูปแบบที่แตกต่างกันไปเราว่าเวียนว่ายอะมันเป็น thriller รสชาติแบบไทยอะค่ะ แล้วก็อยากชวนให้ มาดูหนังไทยกันเยอะๆนะคะก็อยากจะให้ออกมา support หนังไทยกันค่ะ
ออกมาจากรถลูก